สวัสดีครับ ผมบอมนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้างสติกเกอร์ของเราแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งวิธีการสร้างก็ง่ายดายมากๆเลยนะครับ โดยนะครับขั้นแรกนะครับเราต้องไปที่ App Store หรือว่า Play Store ของเพื่อนๆเลยนะครับ แล้วก็ไปโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Sticker Maker มานะครับ ซึ่งลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ พอเราได้มาแล้วนะครับ เราก็จะสามารถสร้างสติกเกอร์ของเราเองได้เลยนะครับผม ขั้นแรกนะครับ กดไปที่แอป Sticker Maker นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างสติกเกอร์ของผมเองนะครับ หากเราจะสร้างนะครับ ให้เรากดที่ เครื่องหมายบวกนะครับ จะมาขึ้นเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถ กดเครื่องหมายบวกครับ แล้วก็ เลือกรูปภาพที่เราต้องการได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมจะสร้างสักอันนึงนะครับ เป็นอันนี้ ซึ่งแอปนี้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะสามารถตัด background ของรูปเราออกได้เลยนะครับ ในแอปเดียวแล้วก็ ทำได้เลยครับ ซึ่งอันนี้ทำง่ายมากๆเลยนะครับ ผม ใช้โทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นนะครับ ในการสร้าง
1 hour later.
สมมติผมได้ประมาณนี้ผมชอบแล้วนะครับ แล้วก็จะมาที่ขั้นที่2นะครับ หลังจากที่เรานำพื้นหลังออกแล้วนะครับ เราก็สามารถ ปรับ ขนาด ตามต้องการได้เลยนะครับ อยากให้รูปอยู่ชิดซ้าย ชิดขวา ซูม หรือรูปขนาดใหญ่หรือเล็ก เท่าที่เราต้องการได้เลยนะครับ สมมติผมชอบประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ แล้วก็มาถึงหน้านี้ จะมีข้อความและสติกเกอร์ให้เลือกมากมายเลยนะครับ สมมติผมจะว่า สวัสดีครับ ซึ่งสามารถแก้ไขสีแก้ไขอะไรได้เลยครับ วางข้อความ เลือกสติกเกอร์ที่ชอบ ซึ่งสามารถใส่ได้มากมายเลยนะครับ สมมติว่าผมประมาณนี้ผมชอบแล้ว ผมก็กดถัดไปนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นโชว์ตัวอย่างเรา ดังในรูปภาพเลยนะครับ แล้วก็หากเราต้องการบันทึกก็ บันทึกครับผม แล้วก็จะได้เป็นสติกเกอร์ แล้วก็จะได้เป็นสติกเกอร์รูปแรกมานะครับ จากนั้นเราก็สร้างให้ครบ 8 รูปนะครับทำเหมือนเดิมซ้ำๆทั้ง 8 รูป เพื่อที่เราจะ ได้ยื่นคำขอจำหน่ายนะครับ เพื่อที่ จะได้นำไปใช้ต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับ หากเพื่อนๆดูถึงตอนนี้แล้วชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ